สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาสอนทำตารางที่เขากำลังฮิตกันเหมือนใน TikTok นะคะ เรากดไปที่แอป ไอบิสเพน นะคะ จากนั้นเรากดไปแกลเลอรี่ของฉันค่ะ เรากดบวกค่ะ เรากดนำเข้ารูปภาพค่ะ นี่นะคะ ขออภัยค่ะ กดผิดค่ะ นี่นะคะ เรากดช่องสี่เหลี่ยมๆอันนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เรากดฟิลเตอร์นะคะ กดให้เป็นตารางค่ะ กดโอเคนะคะ เราจะทำให้เป็น3ตารางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเรากดเพิ่ม layer ค่ะ เรากดนำเข้ารูปภาพได้เลยค่ะ เราเลือกเอาได้เลยนะคะว่าจะเอารูปใคร ของพี่มีทั้งหมด9รูปก็9ตารางพอดีเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะเอาเป็นรูปคนอื่นมั่งนะคะ นี่นะคะแบบนี้ค่ะ จากนั้นเรากดให้พยายาม layer ที่4เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะคะ นี่ค่ะ เราคอยกดยกเลิกตลอดนะคะ อย่าไปกดโอเคนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มันก็รูปมันก็จะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าพี่ลองทำแล้วมันได้ค่ะ เพราะว่าเคยทำมาหลายรอบแล้วมันไม่ได้ พอลองมาทำครั้งนี้คิดเองค่ะ มันก็เลยทำได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะเราก็เอารูปอะไรก็ได้ปะปนกันไปอะค่ะ หรือว่าจะเอาเป็นสิ่งของตุ๊กตาอะไรก็ได้ค่ะ นี่นะคะมาถึง layer ที่10แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะเรากด layer ที่11แล้วกดลบทิ้งค่ะ จากนั้นเรากดฟิลเตอร์อีกครั้งค่ะ เรากดความหนา ให้เป็น10ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ จากนั้นเรากด lasso ค่ะ แล้วเราก็ค่อมไปแบบนี้เลยนะคะ เรากดค่อมไปให้มันกว้างกว่าช่องที่สี่เหลี่ยมที่เราทำอะค่ะเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเรากดแปรงสีค่ะเลือกสีตามใจชอบค่ะ เอากี่สีก็ได้นะคะ สมมติว่า พี่เอาทั้งหมด9สีเลยนะคะ เราก็ต้องทาแบบมั่วๆไปอย่างนี้นะคะ นี่นะคะเราต้องเลือกแปรงให้สมดุลกันนะคะไม่งั้นมันอาจจะผิดได้พังพินาศได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราต้องใช้ความพยายามนะคะ หรือว่าจะเอาสีสลับกันก็ได้นะคะแบบนี้ค่ะ พี่ขอเป็นสีสลับนะคะ นี่ค่ะ เราต้องทาไว้ก่อนเลยนะคะ เราก็ระบายไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอน เล่นเกมซากุระนะคะ และเราก็จะมารีวิวบ้านสองชั้นที่สร้างเองด้วยค่ะ คลิปหน้านะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ จากนั้นเราเอาสีชมพูอ่อนได้เลยค่ะ นี่นะคะ คือ เราจะทำแบบตารางหลายหน้าเลยค่ะ แต่ว่าเลือกได้หลายหน้าตามตัวเลขค่ะ เดี๋ยวเราต้องใส่ตัวเลขไปด้วยนะคะ และขอบอกเลยนะคะ เราต้องเลือกแปรงของตัวเลข แปรงที่จะเขียนนะคะ เลือกให้สวยๆนะคะ เพราะบางทีมีดราม่าคนเขาเคย แบบว่าทะเลาะกันเรื่องแบบว่าพูดโยนใส่กันนะคะ แบบว่าแปรงเขียนไม่ดีอะไรไม่ดีแล้วถูกโดนแบนออกไปเปล่าๆเลยอะค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้มาอย่างนี้นะคะ เราต้องกดให้เขาเชื่อมโยงกันให้หมดค่ะ นี่นะคะเราจะได้นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ นี่พี่ไม่ได้ปลดล็อกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาแปรง เลือกแปรงที่ นี่ค่ะแปรงนี้แหละค่ะ อันใหญ่ๆนี่ค่ะ ผมเงางามค่ะ เดี๋ยวเราต้องลองดูก่อนนะคะ ใช่เลยค่ะ แปรงนี้ค่ะ เราต้องปรับให้เล็กมากเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้มาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเรากดคาถาวิเศษค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราจะเอาทั้งหมดก็จิ้มไปแบบนี้ค่ะ แต่แล้วถ้าเกิดเราจะเอาแค่อันเดียวนี่นะคะ สมมุตินะคะ พี่จะเอาหมายเลข5ค่ะ เราก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดคำว่ายางลบตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดลบได้ตามปกติเลยค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ นี่ค่ะ เราลบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะ หายไปค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะพี่จิซูค่ะ แล้วเราก็กดย้อนหลังกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จบกันไปแล้วค่ะที่พี่สอนค่ะ สามารถนำไปเป็นแบบอย่างตัวอย่างได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องใช้คาถาวิเศษนะคะ แล้วจะอยู่คงที่เหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ